สื่อน้ำหอมเผยราชันยังตกลงค่าตัวของชูอามานี่ยังไม่ได้นะ หงส์เต็มสูบปรับแนวรับคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริง Liverpool ฟัด Real Madrid นัดชิงเจ้ายุโรปในครั้งนี้ สกอร์เฉินวิวฟันธงคู่ Liverpool Real Madrid นัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทำนายผลการแข่งขัน คาราเกอร์วิเคราะห์ก่อนเกม Liverpool มาดริด ยู ซี แอล สองพันยี่สิบเอ็ด นัดชิงชนะเลิศในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยทางเรอัลมาดริดนั้นยังไม่สามารถตกลงค่าตัวของออเรเลียงชูอามานีกองกลางของชาวโมนาโกตามการรายงานของทางสื่อของฝรั่งเศส โดยทางชูอามานีนั้นถือได้ว่าเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ดาวรุ่งที่เก่งที่สุดคนหนึ่งในยุโรป ในรายการล่าสุดนั้นลงเล่นกับทางโมนาโกไปแล้วทั้งหมด สามสิบห้า นัดในลีกเอิงฝรั่งเศสทำไปได้ถึง สาม ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์โดยก่อนหน้านี้มีข่าวนะว่าเรอัลมาดริดนั้นตกลงกับทางโมนาโกได้แล้วสำหรับการจะย้ายทีมของกองกลางไว้สองปีรายนี้ ต่อสื่อในฝรั่งเศสยืนยันมาว่าทั้งสองสโมสรยังตกลงกันไม่ได้ในเวลานี้ โดยทาง อาร์ เอ็ม ซี สื่อดังแดนน้ำหอมรายงานข่าวนะว่าข้อเสนอของเรอัลมาดริดนั้นที่ยื่นซื้ออยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านยูโร แต่โมนาโกต้องการ แปดสิบ ล้านยูโร บวกโบนัสเพิ่มเติม ซึ่งตามการรายงานวิเคราะห์ข่าวนะว่าโมนาโกเปิดทางให้ทางปารีสแซงต์แชร์แมงเข้าเจรจาด้วย เพื่อเป็นการบีบทางอ้อมให้กับทางราชชุดขาว ยอมจ่ายค่าตัวตามที่เขาต้องการ นอกจากทางเรอัลมาดริดและก็ปารีสแซงต์แชร์แมงแล้ว Liverpool ทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องการจะได้ตัวกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ไปร่วมทีมเช่นเดียวกันนะ คืนนี้ Liverpool นะฮะมีศึกสำคัญและก็ถือเป็นเกมปิดฉากฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด แบบอย่างเป็นทางการ โดยจะลงฟาดแข้งกับทางเรอัลมาดริดในเกมรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งหลังจากที่วืดแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างหวุดหวิดเมื่อสัปดาห์ก่อน ทีมของกุนซือทางเจเก้นคล็อปจึงมีความมุ่งมั่นอย่างมากที่จะจบฤดูกาลนี้ด้วยการคว้าทริปเปิลแชมป์และนี่คือชุด สิบเอ็ด ตัวจริงผู้เล่นคล็อปที่น่าจะเลือกใช้ดวลกับทางทีมแชมป์ยุโรป สิบสาม สมัย ที่สังเวียนแข้งสตาร์ดเดอะฟรองซ์กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส แต่กันนี้เริ่มจากทางผู้รักษาประตูก็จะเป็นอาริซงเบเกอร์โดยฟอร์มกำลังยอดเยี่ยมลุ้นเก็บคลีนชีทเป็นนัดที่ ห้า ในศึกแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ จะมาแผงแบ็กโฟร์จะใช้เป็นเทนอลิสเดอร์อาโนช่วยอามาติฟ เฟอร์จิฟันไดและก็แอนดูโรเบอร์สัน โดยฟันไดพร้อมจะกลับมาเป็นแกนหลักในแนวรับ ส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กของเจ้าตัวน่าจะเป็นมาติฟมากกว่าอิบราฮิมาโกนาเต้ที่ฟอร์มไม่ค่อยดีนักในเกมลีกนัดปิดฤดูกาล แต่ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันที่คล็อปจะเลือกใช้งานโกนาเต้ตั้งแต่วินาทีแรก เพื่อจะรับมือกับความเร็วของเวนิซุสจูเนียร์ทางฝั่งขวา ส่วนแบ็กขวาและก็ซ้ายจะเป็นอเล็กซานเดอร์อาร์โนกับทางโรเบอร์สันอย่างแน่นอน ต่อมาก็จะเป็นแดนกลางเชอร์แดนฮันเดอร์สัน ฟาบินโญ และติเอโก อัลคันตารา โดยครอปยืนยันแล้วนะว่าติเอโกกับทางฟาบินโญนั้นพร้อมจะลงสนามช่วยทีม ซึ่งนั่นเท่ากับว่าทั้งสองน่าจะได้สตาร์ทเป็นตัวจริง เช่นเดียวกับทางกัปตันเฮนโด โดยที่มีดาบีเกต้าลุ้นสอดแทรกตำแหน่งของติเอโกในครั้งนี้ ส่วนแนวรุกนั้นก็จะเป็น Mohamed Salah ซาดิโอ มาเน่ และก็ลุยส์ ดิอาซ โดยการที่ทางซาลาห์กลับมาฟิตสมบูรณ์แบบกันอีกครั้งนี้ทำให้ครอปสามารถจัดแนวรุกชุดดีสุดนะฮะลงสนาม ซึ่งชั่วโมงนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นรูปแบบที่ทางซาลาห์เล่นทางฝั่งขวา ดิอาซลุยทางฝั่งซ้าย โดยที่ทางมีมาเน่ยืนเป็นหน้าเป้า ส่วนติโก้โชต้ากับทางโรเบโตฟิมิโนเราเป็นตัวทีเด็ดจากตรงมาหน้าสำรองในครั้งนี้ วิเคราะห์ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศในคู่ระหว่าง Liverpool พบกับทาง Real Madrid พร้อมทำนายผลการแข่งขัน โดยการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรายการ สองพันยี่สิบเอ็ด นัดชิงชนะเลิศประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ที่สนามสตาดเดอฟรองซ์ ณ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส หงส์แดง Liverpool จะดวลเดือดกับทางราชันชุดขาว Real Madrid เริ่มแข่งขันในเวลาตีสองนาฬิกาเกมนี้ทางเจอร์เก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีม Liverpool หวังจะคว้าแชมป์มาครองให้จงได้ อย่างน้อยก็เพื่อลบความผิดหวังที่ชวดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในรายการนี้ไปอย่างน่าเสียดาย ส่วนความพร้อมล่าสุดก็ถือว่าดีเยี่ยมเป็นอย่างมาก ได้ตัวหลักที่มีอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้อย่างทางฟาบินโญและก็เจียโกอัลคันโตรากลับมาคืนทัพ ดังนั้นคล็อปป์สามารถเลือกจัดทีมชุดดีที่สุดได้ตามใจชอบกันเลยทีเดียวขณะที่ทางคาโร อัเชรติกุนซือของ Real Madrid นั้นได้ข่าวดีเช่นเดียวกัน เพราะทางดาบิดอาราบาหายจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อช่องท้อง พร้อมจะลงคุมเกมรับในทีมนี้ ส่วนตัวหลักคนอื่นๆพร้อมลงสนาม ไม่ว่าจะเป็นลูก้าโมดริช โทนี่โครส เวนิซุสจูเนียร์ และก็คาริมเบนเซม่า โดยผลงานห้านัดหลังสุดของ Real Madrid นั้นคือชนะสี่ครั้ง เสมอหนึ่งครั้ง โดยส่วนวิเคราะห์เกมนะฮะงานนี้ถือว่าเป็นนัดชิงในฝันของใครหลายคนเลยก็ว่าได้ เพราะจะเป็นการดวลกันของสองสโมสรยักษ์ใหญ่ของทวีปยุโรปที่เต็มไปด้วยนักเตะระดับท็อปล้นทีม และมาเจอกันในช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้ว จะว่าไปแล้วเกมนัดเดียวอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ ถ้าสองทีมต่างก็มีคุณภาพ อยู่ที่ว่าใครจะสามารถฉกฉวยโอกาสที่ตนเองมีเอาไว้ได้ และใครจะผิดพลาดน้อยกว่ากันอย่างไรก็ตามเมื่อดูจากสถิติแล้วต้องยอมรับนะว่า Real Madrid นั้นข่ม Liverpool อยู่พอสมควร จึงมีโอกาสมากกว่าที่จะคว้าชัยชนะ แต่ก็จะประมาท Liverpool ไม่ได้เช่นเดียวกัน เพราะพวกเขามักจะมีพลังแฝงอยู่เสมอ ในเกมนัดสำคัญแบบนี้ อย่างไรก็ตามนัดนี้สภาพร่างกายของนักเตะและชุดขาวดูจะสมบูรณ์แบบมากกว่า ขณะที่ตัวหลักของหงส์แดงอย่างทางฟาบินโญและก็จิเอโกอัลคันตาราก็เพิ่งจะหายเจ็บกลับมา ดังนั้นเชื่อได้เลยว่าเมื่อบทกันไปแล้วจะเป็นทาง Real Madrid ที่เอาชนะ Liverpool ไปได้แบบหวุดหวิด เจมี่คาร์เรเกอร์กูรูลูกหนังชื่อดังออกมาวิเคราะห์ก่อนเกม และทำนายผลการแข่งขันก่อนเกมที่ทาง Liverpool จะลงสนามพบกับทางเรอัลมาดริดในศึก ยู ซี แอล สองพันยี่สิบเอ็ด นัดชิงชนะเลิศ โดยเจมี่คาร์เรเกอร์กูรูลูกหนังชื่อดังออกมาวิเคราะห์ก่อนเกม และทำนายผลการแข่งขันก่อนเกมที่ทางหงส์แดง Liverpool ภายใต้การนำทีมของทางเจเก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีมชาวเยอรมัน จะลงสนามพบกับทางราชชุดขาวเรอัลมาดริดที่มีคาร์โล อันเชล็อตติในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นัดชิงชนะเลิศในครั้งนี้ โดยทั้งนี้คู่นี้เคยเจอกันนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด โดยคราวนั้นเป็นทางของราชชุดขาวเรอัลมาดริดเอาชนะหงส์แดง Liverpool ไป สามต่อหนึ่ง โดยที่เกมนั้นแกเรตเบลเป็นสำรองฮีโร่กด สอง ประตูและทาง Mohamed Salah โดนทางเซอร์คิโอรามอสเล่นงานจนบาดเจ็บตั้งแต่ยังไม่จบครึ่งแรกในครั้งนี้ ซึ่งล่าสุดก็ออกมากล่าวนะว่าผมดูพวกเขามาหลายเกมนี้ปีนี้ผลงานในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขาแพ้กับทางคู่แข่งมากกว่าที่ Liverpool จะแพ้ทุกนัดรวมกันในซีซั่นนี้พวกเขาเป็นทีมที่ดีแต่ผมคิดว่ายังไม่ดีเท่าแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมถึง chelsea แม้พวกเขาจะผ่านสองทีมนี้มาได้ก็ตามโดยเฉพาะทีมของทางเป๊ปกาเดียราที่น่าจะเอาชนะได้และสำคัญเกมนี้เรอัลมาดริดนั้นก็มีโอกาสชนะได้แต่ทว่า Liverpool ก็เป็นทีมที่ดีเป็นอย่างมากเลยนะ บาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่ของเยอรมันเชื่อได้เลยว่าจะสามารถตกลงสัญญาส่วนตัวกับทางซาดิโอมาเน่แนวรุก Liverpool ได้สำเร็จหลังจบนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยมาเน่นั้นตกเป็นข่าวกับทางเสือใต้อย่างหนักในเวลานี้หลังทีมดังแห่งเมืองเบียร์ต้องการตัวแทนของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้หัวหอกตัวเก่งที่ประกาศชัดเจนต้องการจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งดาวเตะทีมชาติเซเนกัลเหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์เพียงแค่ปีเดียวนั่นทำให้ Liverpool ต้องพิจารณาถึงอนาคตของเจ้าตัวเป็นการด่วนเพราะหากปล่อยไปถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม ก็จะเสียฟรีแบบไม่มีค่าตัวนะ แม้หงแดงอยากจะได้ค่าตัวของมาเน่ในวัย สามสิบ ปีที่ ห้าสิบ ล้านยูโรแต่เลอกิฟสื่อในฝรั่งเศสรายงานนะว่าอาจอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ล้านยูโรก็เป็นได้ซึ่งเสือใต้มั่นใจนะว่าจะสามารถตกลงสัญญากับทางมาเน่ได้หลังจบเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศที่หงแดงมีคิวฟาดฟันกับทางแข้งเรอัลมาดริดในวันเสาร์ที่ แปด พฤษภาคมนี้ขณะที่ตัวของมาเน่เองก็ยืนยันนะว่าจะตอบเรื่องอนาคตของตนเองหลังนัดชิงเจ้ายุโรปเช่นเดียวกันในครั้งนี้ Liverpool ลุ้นเตียโก้ฟาบินโญตัวจริงลงตัวจริงนัดศึก ยู ซี แอล ในค่ำคืนวันนี้นะโดยข่าวดีสำหรับแฟนๆหงแดง Liverpool นะฮะหลังเตียโก้อัลคันโตราและก็ฟาบินโญร่วมเดินทางสู่ทางปารีสและทำศึกแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศกับทางเรอัลมาดริดในช่วงเย็นวันนี้ ซึ่งทางเจเก้นคล็อปป์กุนซือ Liverpool และลูกทีมออกเดินทางไปที่ฝรั่งเศสแล้วและมีข่าวดีสำหรับแฟนๆ Liverpool เมื่อมีติโก้รวมไปถึงฟาบินโญอยู่ในกลุ่มนักเตะที่เดินทางไปปารีสกันด้วยขณะที่คล็อปป์เองก็ออกมาเปิดเผยว่าทั้งสองแกนหลักในแดนกลางต่างก็กลับมาฟิตและกลับมาซ้อมกับทีมได้รวมไปถึงน่าจะพร้อมจะลงเล่นในเกมนัดชิงแชมเปี้ยนลีกกับทางเรอัลมาดริดในค่ำคืนวันเสาร์นี้ ส่วนมาดริดนั้นเดินทางไปถึงฝรั่งเศสตั้งแต่เมื่อวันพฤหัสบดีแล้วเพื่อใช้เวลาสำหรับการเตรียมตัวก่อนเกมสำคัญในครั้งนี้ ซึ่งคาร์โล อันเชลติ เทรนเนอร์ของ Real Madrid นั้นเปิดเผยในการแถลงข่าวว่ายังไม่ตัดสินใจเลือก สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงสำหรับเกมนี้ พร้อมระบุว่าไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บ ซึ่งนอกจากนี้อันเชลติเองก็ยังหวังว่าลูกทีมจะใช้ประสบการณ์ที่เคยผ่านมาในศึกใหญ่หลายครั้งเนี่ยเอาชนะ Liverpool และคว้าแชมป์มาครองได้ในครั้งนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ